เฮาสิย่างไปซื้อ lángos เนาะจ้ะ อาหารพื้นเมืองฮังการี กินแล้วจะติดใจ ร้านเขาอยู่ตรงนี้ ยามมื้อเช้า บรรยากาศยามเช้า lángos นี่ร้านเขา อันนี้ก็ราคาแล้วก็เขาก็คงจะบอกว่าเอาใส่อะไรมั่งแหละ แต่เราก็อ่านไม่ออก พี่เต๋อ พี่เต๋อจะอ่านบอกเลย
Uh, Tijfel. Yeah? So edge. Yeah? Yeah.
อือฮึ
Uh, garlic, okay, yeah. You want garlic?
โอเค
And then mennyibe kerül? Can you
โอเค honey can I see อันนี้ อันนี้เราได้มาแล้วนะ
Cannot see, huh?
Cannot see โอเค lángos อาหารพื้นบ้านฮังการี <laughs> ถ้าใครมาก็ต้องชิมนะจ๊ะ มาทุกครั้งก็กินทุกครั้ง เขาก็สิใส่ชีส แล้วก็ใส่กระเทียมน้ำแล้วแต่เฮามัก อันนี้ก็หนึ่งพัน หนึ่งพันหนึ่งร้อยฟอรินนะคะ อันนี้หนึ่งพันหนึ่งร้อยฟอรินเนาะ
Yeah.
เดี๋ยวนะคะ
So like three euro.
ประมาณสามยูโร ร้อนๆ อืม เค็มๆมันๆ อืม อร่อย ถ้าใครมาฮังการี อย่าลืมมาลองชิมนะจ๊ะ lángos lángos อาหารพื้นบ้านเขา หมากับมึนมึน มันเห็นหมา
Langos, Hungarian food for breakfast, huh?
อย่า ใครมาก็ต้องชิมนะจ๊ะ อาหารฮังการี Hungarian food อร่อยไหม แซ่บ
อร่อยมาก